ปราสาทพนมรุ้งเป็นปราสาทหินที่มีความเก่าแก่นับพันปี สร้างขึ้นจากภูมิปัญญา ความเชื่อและความศรัทธาในศาสนาฮินดู ไสยวนิกาย ก่อสร้างเป็นเทวสถานอันยิ่งใหญ่และงดงาม ความแยบยลอีกประการหนึ่งคือการวางแผนผังให้ขนานไปตามแนวทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก ทำให้โบราณสถานมีช่องประตูเรียงตรงกัน เกิดเป็นปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ส่องลอดช่องประตูทั้ง 15 บานอย่างน่าอัศจรรย์ โดยช่วงต้นเดือนเมษายนและกันยายนมองเห็นเวลาพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนช่วงต้นเดือนมีนาคมและตุลาคมมองเห็นเวลาพระอาทิตย์ตก มีความเชื่อว่าการรับแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่าน 15 ช่องประตูนี้ ช่วยเสริมพลังชีวิตและเป็นสิริมงคล แม้ในอดีตจะเป็นเรื่องของศาสนาและพิธีกรรม แต่ปรากฏการณ์นี้สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับชุมชนเป็นอย่างมาก กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย